ถ้าจะพูดถึงครับศิลปินที่มีกำลังใจดีๆครับ จากเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับ ตามเฝ้ารักเฝ้าเชียร์เฝ้า support เฝ้าสนับสนุน เยอะมากๆอยู่ในปัจจุบันนี้ คงต้องพูดถึงครับศิลปินคนนี้ฮะไรอัลกาจบัณฑิตครับ นี่คือศิลปินนักร้องลูกทุ่งครับ สังกัดค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ด แล้วก็ศิลปินนักร้องลูกทุ่งครับที่มีกำลังใจดีๆจากเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับตามเฝ้ารักเฝ้าเชียร์ support เยอะมากมาย ทุกภาค เลยก็ว่าได้ นะครับ เราไม่ต้องพูดถึงครับว่า รูปร่างหน้าตา เสียงของไรอัลดีขนาดไหน แต่คำว่านักร้องเสียงดีหน้าตาดีมีเยอะแยะมากมาย ในเมืองในบ้านเรา นะครับแต่นั่น บางท่านบางคนก็ไม่ประสบผลสำเร็จ แต่นี่ครับ ไรอัลกาจบัณฑิตครับกลับประสบผลสำเร็จ กลับมีความนิยม กลับซื้อใจ เอฟ ซี แฟนคลับได้อยู่หมัด ไรอัลกาจบัณฑิตครับถือเป็นศิลปินที่ ไปนั่งอยู่กลางอกกลางใจ และ เอฟ ซี แฟนคลับให้การยอมรับอย่างท่วมท้น ไม่ว่าไรอัลเองครับจะไปแสดงที่ไหนครับกำลังใจที่ตามไปเฝ้าเชียร์เฝ้ารักให้กำลังใจน้องเยอะทุกเวทีทั้งด้านหน้าเวที หรือว่าทาง หน้าเพจหน้าไลฟ์สด หน้าสื่อต่างๆนะครับ หรือว่าไรอัลเองครับ จะไปทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ กำลังใจดีๆจาก เอฟ ซี แฟนคลับไม่เคยทิ้งน้องไปเลยแม้แต่น้อยฮะ ให้กำลังใจอย่างสม่ำเสมอและก็นับวันครับยิ่งทวีคูณเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ การที่จะยืนหยัดอยู่บนคำว่าเส้นทางของศิลปินนักร้องลูกทุ่งได้ยืนยาวขนาดนี้ นอกจากเสียงดีหน้าตาดีบุคลิกดี สิ่งที่มันตอบโจทย์ให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับ มากที่สุด ทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลงทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับรักมากที่สุดนั่นก็คือ การที่ศิลปินคนหนึ่งครับไม่ถือเนื้อถือตัว เข้าถึงง่าย มีวาทะในการพูด นะฮะ ไม่เย่อหยิ่งผยอง นะครับองค์ประกอบโดยรวมส่วนลึกๆส่วนนี้นะครับ มันต้องมีอยู่ใน ตัวศิลปิน ถึงจะชนะใจ เอฟ ซี แฟนคลับได้อย่างแท้จริงฮะ และสิ่งเหล่านี้ครับไรอัลกาจบัณฑิตครับก็ สร้างและทำให้เห็นแล้วว่า น้อง มีองค์ประกอบเหล่านี้ ได้อย่างครบถ้วน นะครับ สิ่งเหล่านี้ครับ เอฟ ซี แฟนคลับของไรอัลกาจบัณฑิตทุกคนต่างเข้าใจและก็ทราบ นะครับและก็รู้คุณสมบัติในตัวของไรอัลเป็นอย่างดีอยู่แล้วใช่ไหมครับมา วันนี้ฮะเรามาพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องราว อีกหนึ่งความประทับใจ ที่มันเกิดขึ้นกับไรอัลกาจบัณฑิตในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาฮะ นั่นก็คือครับการที่ไรอัลเอง นะครับได้มีซิงเกิลใหม่ได้มีผลงานเพลงใหม่ที่มีชื่อว่าเซิงโนบิตะ ซึ่งผลงานเพลงนี้ครับฉีกกฎฉีกแนวในรูปแบบของไรอัลที่เคยร้องที่เคยทำมา แนวซึ้งๆแนวป๊อปป๊อปผสมผสานกับดนตรีทั้งสากลทั้งดนตรีทั้งภาคอีสาน นะครับทั้งดนตรีไทยดนตรีร่วมสมัยทุกสิ่งทุกอย่างครับ รวมไว้ในเพลงนี้ นะครับซึ่งใครได้ฟังซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นอีกหนึ่งมิติเป็นอีกหนึ่งแนวเพลง นะครับที่ไรอัล ไม่เคยทำ และแล้วครับน้องก็แสดงให้เห็นว่า นะครับไรอัลก็แสดงให้เห็นแล้วว่าครับไรอัลทำเพลงนี้ร้องเพลงนี้ ได้ออกมาดีขนาดไหน นะครับ feat กับแว่นโกะนะครับได้อย่างลงตัวขนาดไหนด้วยแนวดนตรีที่ ป๊อป แดน นะครับหลากหลายแนวเพลง นะครับน้องก็ทำได้ออกมาดีเลยทีเดียว นะครับ ซึ่งยอดวิวของเซิงโนบิตะสำหรับเพลงนี้ครับ ทะยานเข้าสู่เจ็ดล้านวิวใกล้จะถึงเจ็ดล้านวิวแล้วนะครับ นี่คืออีกหนึ่งปรากฏการณ์ และสิ่งนี้แหละครับที่มันสร้างให้ ข่าวสำนักข่าวใหญ่ๆ สื่อใหญ่ๆทั้งสื่อสิ่งตีพิมพ์สื่อเพจสื่อช่อง YouTube ต่างๆแม้แต่อินฟู ดังๆระดับประเทศ นำผลงานเพลงเนี่ย นะครับไป react ไปวิจารณ์ไปพูดถึงกันอย่างมากมาย นะครับ ซึ่งนั่นหมายถึงอะไรครับ การที่จะมีสื่อใหญ่ๆการที่จะมีสิ่งตีพิมพ์การที่จะมีช่องมีเพจนำเสนอนำเสนอเรื่องราว นะครับหยิบยกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น นำไปพูดถึงนำไปวิจารณ์ ต้องแสดงให้เห็นว่า ต้นตอของเรื่องราวที่เขาจะนำเอาไปพูดเนี่ย มันต้องมีอะไรพิเศษอย่างเด่นชัด แน่นอนครับ เซิงโนบิตะ มันเป็นแนวเพลงที่เราเราท่านท่าน และรูปแบบของไรอัลเราจะชินหูชินตาติดภาพในลูกทุ่งจ๊ะจ๋า นะครับ และสิ่งนี้มันก็สร้างปรากฏการณ์ในเมื่อมันฉีกกฎออกมามันมีจุดเด่น นะฮะ จนไปสะกิด จนไป โดน นะครับ กับอินฟูต่างๆ ที่เขาเห็น นะฮะเขาจึงนำไป react เขาจึงนำไปพูดถึง และการที่อินฟูช่องดังๆระดับประเทศหรือว่าต่างประเทศเนี่ย นะครับที่พูดถึงกันเนี่ยนะครับ นอกเหนือจาก เอฟ ซี แฟนคลับเขาเยอะ แล้วเขานำครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับ เพลงเสริมโนบิตะ และคนร้องก็คือไรอัลกาจบัณฑิตไปพูดถึง เอฟ ซี ต่างๆ เอฟ ซี ต่างประเทศ เอฟ ซี นอกเหนือจาก ที่ติดตามน้องอยู่สม่ำเสมอครับ ก็เริ่มแตกกระจายออกไปอีกว่า เอ๊ะ เพลงเนี้ยใครร้อง เพลงเนี้ยใครร้อง อ้าวแนวเพลงเป็นแบบนี้ อ้าวทำไมเขาร้องเป็นแบบนี้ เฮ้ยแปลกใหม่ดี อะไรประมาณนี้ เขาก็จะหวนกลับค้นหาครับ กลับมาค้นหากลับมา search หา ต้นฉบับ นี่คือสิ่งที่มันทำให้ไรอัลกาจบัณฑิตครับ จะมี เอฟ ซี จะมีคนติดตามเฝ้ามองน้องเพิ่มมากขึ้นไป อีกเรื่อยๆนะครับ สิ่งเหล่านี้ครับ สิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นกับตัวไรอัลกาจบัณฑิต มันเป็นผลดีกับตัวน้อง การที่มีอินฟูการที่มีช่องต่างๆการที่มี สำนักสื่อต่างๆรายงานน้อง นะครับนั่นก็คือการที่ทำให้น้องครับเป็นที่รู้จักของสาธารณชนเป็นที่รู้จักของคนในวงกว้าง นะฮะ และสิ่งต่างๆครับ ที่มันเกิดขึ้น ส่วนหนึ่งครับ เริ่มต้นจากเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับ ที่สร้างน้อง นะครับ ที่ให้กำลังใจน้อง ที่ผลักดันน้อง ไม่ว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นครับ กับ ไรอัลกาจบัณฑิต ที่ผ่านมาจะ มีเรื่องทั้งดีทั้งร้าย ปะปนกันมาแต่สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ทำให้น้องย่อหย่อนพัฒนาตัวเอง นับวันครับน้องยิ่งพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่ะ ขอบคุณครับนี่คือสิ่งที่ดีๆนี่คือสิ่งที่ อ่าแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ปลื้มปริ่ม มีความสุขกัน นะฮะ ทุกครั้งที่เห็นไรอัลกาจบัณฑิตขึ้นร้องเพลง ทุกครั้งที่ไรอัลกาจบัณฑิตถูกพูดถึงถูกกล่าวถึง นะครับจากสื่อต่างๆขอบคุณกำลังใจดีๆครับที่เหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับของไรอัลที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เข้ามาชมคลิปกัน มีความคิดเห็นอย่างไรครับ มีความคิดเห็นอย่างไรเม้นพูดคุยกันใต้คลิปก็ได้ในฐานะเรา เอฟ ซี ของน้องอีกคนหนึ่งกันแล้วกัน คลิปนี้ขอบคุณมากมายสวัสดีครับ